Welcome back to Channel สองพันยี่สิบห้า Ram Dodge รุ่นใหม่ ที่สายกระบะอเมริกัน ต้องจับตามองรถกระบะสายดุที่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี และพลังที่ดุดันยิ่งกว่าเดิมบอกเลยว่าใครที่ชอบรถใหญ่ดูหนักแน่น ไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะรุ่นนี้เขาอัปเกรดแบบจัดเต็มทั้งภายนอกและภายในพร้อมลุยทุกเส้นทางแบบไม่เกรงใจใคร เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Ram Dodge สองพันยี่สิบห้า กันก่อนเลยตัวถังยังคงความใหญ่ โตบึกบึนตามสไตล์กระบะอเมริกัน แท้ๆแต่มีการปรับเส้นสายให้ทันสมัยขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ทรงเรียวยาวดูดุดันฝากระโปรงหน้าแบบ Power Badge เพิ่มความแกร่งและโดดเด่นกระจังหน้าใหม่ดีไซน์ลายตะแกรงแบบ Active Grille Shutters ช่วยลดแรงต้านลมขณะขับขี่ด้านข้างมีการใช้ล้ออัลลอย ขนาดใหญ่สูงสุดถึง ยี่สิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พร้อมซุ้มล้อที่บึกบึนตอบโจทย์สายลุยแบบสุดๆ ส่วนด้านท้ายของรถไฟท้ายเลดแบบใหม่ออกแบบให้ดูเรียบหรูแต่ยังคงความแข็งแกร่งกันชนหลังเสริมด้วยวัสดุเหล็กพิเศษ พร้อมปลายท่อไอเสียคู่สะท้อนถึงพลังที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงบอกเลยว่าแค่เห็นภายนอกก็ข่มคู่แข่งในตลาดได้ไม่ยาก มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างความหรูหรา และสบายแบบพรีเมียมคือจุดขายสำคัญของ Ram Dodge สองพันยี่สิบห้า คอนโซลหน้าปรับใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุหนังแท้ผสมผสานกับลายไม้ และอลูมิเนียมจริงหน้าจอกลางแบบสัมผัส ขนาด สิบสี่จุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียง Harman Kardon ที่ให้เสียงกระหึ่มรอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ พร้อมระบบอุ่นมือเบาะนั่งแบบหนัง Nappa รองรับการปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระก็ยังคงให้มามากมายมีช่องเก็บของใต้เบาะช่องเสียบ ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี หลายจุดพร้อมที่วางแก้ว และช่องเก็บของซ่อนภายในอย่างชาญฉลาดเพิ่มความสะดวกสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร เครื่องยนต์ของ Ram Dodge สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ธรรมดา โดยในรุ่นมาตรฐานจะใช้เครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตร พร้อมระบบ e-Torque ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำส่วนรุ่นสูงสุดจะมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หก สี่ ลิตร เฮมิที่ให้พลังเกือบ ห้าร้อย แรงม้าทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งแบบปกติโคลนหิมะทราย หรือโหมดลากพ่วง ระบบช่วงล่างเป็นแบบถุงลม Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติ ทั้งเวลาขับและจอดเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และความสามารถในการลุยทางทุรกันดารหรือเวลาต้องลากพ่วงหนักๆได้แบบไม่มีปัญหา ด้านความปลอดภัยก็จะเต็มไม่แพ้กันทั้งระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัตโนมัติ พร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดรอบคันทำให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นอีกระดับแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ ก็ยังสามารถควบคุมได้ง่าย ราคาของ Ram Dodge สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท สำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจไต่ขึ้นไปถึง สามจุดห้า ล้านบาท สำหรับรุ่นท็อป พร้อมอุปกรณ์ครบครัน ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้ทั้งขนาดความหรูหรา และสมรรถนะระดับพรีเมียมที่ให้มากับรถกระบะคันนี้ โดยรวมแล้ว Ram Dodge สองพันยี่สิบห้า คือรถกระบะที่รวมเอาความแข็งแกร่งดุดันหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวเหมาะกับทั้งใช้งานในชีวิตประจำวันขนของหรือแม้แต่การเดินทางไกล พร้อมลุยทุกเส้นทางอย่างมั่นใจใครกำลังมองหากระบะอเมริกัน แท้ๆที่ครบเครื่องขนาดนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดอย่างแรง Ram Dodge สองพันยี่สิบห้า คันนี้คือคำตอบที่ใช่